สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท สรุปข่าวประจำสัปดาห์
วันที่ 25 ตุลาคม 2564 นางสาวเกษรเกิดหล้ำ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน ร่วมกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ พ.ศ. 2564 โดยการปลูกต้นไม้ บำรุงรักษาต้นไม้ ณ บริเวณศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดชัยนาท และในเวลา 13:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดชัยนาท ประจำเดือนตุลาคม 2564 เพื่อทราบผลการปฏิบัติงานตามนโยบายของกระทรวง และนโยบายจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2564 เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2564 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท ได้มอบหมายให้นางสาวสายฝนบัววัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาววิสมล วุฒรา นิติกรปฏิบัติการ ตรวจความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน พร้อมรณรงค์ส่งเสริมให้นายจ้าง ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ในการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของหจก.คมเจริญก่อสร้าง ณ สถานที่ก่อสร้างปรับภูมิทัศน์เขื่อนเรียงหิน ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท และในเวลา 11 นาฬิกา นางณัฐนิชา พระพร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ได้ร่วมเป็นวิทยากรในการประชุมแกนนำอาสาสมัครแรงงานระดับตำบลประจำเดือนจังหวัดชัยนาท โดยสำนักงานแรงงานจังหวัดชัยนาท และได้ประชาสัมพันธ์ช่องทางการติดต่อของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทให้แก่ผู้เข้าร่วมประชุม ในวันที่ 27 ตุลาคม 2564 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท เข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล ปัญญาสมวาน 50 วัน พระราชสุทธิโสภณ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดชัยนาท อดีตเจ้าอาวาสวัดปากคลองมะขามเฒ่า โดยมีนายรังสรรค์ตันเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นประธานในพิธี เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2564 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดชัยนาท โดยมีนายรังสรรค์ตันเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท เป็นประธานการประชุม และในวันที่ 29 ตุลาคม 2564 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท มอบหมายให้นางณัฐนิชา พระพร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชัยนาท ประจำเดือนตุลาคม 2564 เพื่อรับทราบผลการปฏิบัติงาน การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในจังหวัดชัยนาท พร้อมปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะ โดยมีนายรังสรรค์ ตันเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นประธานการประชุม สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ในจังหวัดชัยนาท พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในจังหวัดจำนวน 19 ราย และเป็นผู้เดินทางสัมผัสเสี่ยงสูงจำนวน 1 ราย